สวัสดีครับพี่น้อง FC ฮานอยครับนะครับพี่น้องท่านผู้จะรวยทุกท่านครับ กลับมาพบกันเช่นเคยในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านด้วยช่วยทั้งฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์ครับ
Don't judge me.
กลับมาพบกันวันนี้ในรอบของ
Just wish you
วันพุธที่ 6 กันยายนครับ พุธที่ 6 มีแนวทางลาวพัฒนาเนาะสาวกตำลาวห้ามเผลอห้ามพลาดเลยทีเดียวครับ ก่อนอื่นเรามาสู่แนวทางของวันอังคารที่ 5 กันยายนทั้ง4หน่อยก่อนละกันเนาะ เฉพาะกิจครับ 936 ล่าง 12 พิเศษครับ 314 ล่าง 09 ปกติครับ 367 ล่าง 49 VIP 420 ล่าง 20 นั่นไง มันยังมาคงเส้นคงวาอยู่ครับพี่น้อง ในเรื่องของเลขออกซ้ำนะครับ วันนี้มาบนมาล่างให้ดูเลยเป็นไงล่ะ งามไส้ แต่หนีไม่รอดครับให้ 09 เจาะ 9202 5098 มาเลยครับ 20 เน้นๆ บนล่างแตกเด้งๆ ครับ VIP ดีใจด้วยเด้อ ปกติมาเลยครับล่าง 49 เอาตรงๆ จ้าปังอีกแล้ว พิเศษให้ 0 ให้ 1 เจาะอะไรครับ 0903 มาเลยครับ 09 ตรงๆ อีกแล้ว โอ้โหสามรอบพี่น้องเนียนๆ ตึงๆ เลยอ้าว เด่นวันมาครบจบกระบวนครับ 3401 เด้อที่บอกไว้เป็นไง ครบจบเลยจ้า ขอแสดงความยินดีของที่ที่ปังทั้ง 3 รอบ 3 น้อยเนาะเฮงปังน่าดูครับ 0949 2020 ตามแต่ปฏิหวยมีเข้ามีหลุดจ้า ไปลุ้นกันต่อครับสำหรับรอบพุธที่ 6 กันยายนครับ แนวทางซีนอย มัดรวมครับสูตรเจาะพิฆาต ซีนอยและลาววันพุธเนาะสำหรับแนวทางลาววันพุธนะครับ ขอให้ช้านะครับ ขอให้ช้าลงเนาะเพราะว่า ทำแนวทางตอนดึกมากแล้ว แอดก็ทำงานด้วยเนาะ เพิ่งหายไข้ก็รีบปั่นงานส่งลูกค้าด้วยเนาะ ก็ต้องขออภัยกราบงามๆเดี๋ยวเล่าเดี๋ยวให้ตามไปเด้อสายๆหน่อยเด้อเอา ฮานอยไปก่อน บางคนจะใช้ เด่นวันไป จัดการหุ้นรอบเช้าด้วยอะไรเงี้ยเอาก็ว่ากันไปมา เฉพาะกิจ18ครับพิเศษ62ปกติ45 VIP 05เอา ตรงรอบไว้ก่อนนะตรงรอบตรงคู่ไว้ก่อนค่อยสลับรอบเมื่อวานนี้ พิเศษปกติ VIP แตก VIP ปิดท้ายให้บนล่างเด้งๆวันก่อนพิเศษปิดท้ายให้บนล่างเด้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 งเหมือนกันไหมเอา ไม่รู้แหละให้แล้วได้ปังไม่ปังไม่รู้แหละนะจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็อยู่ที่ดุลพินิจของท่านนำไปใช้งานแล้วกันเนาะเอาคนที่เชื่ออย่างนาปิชากับแฟนก็ ยินดีด้วยจ้าช่วงนี้แหม อ้าว 0088 สายเบิ้ลระวังนะมีเฮ 1852 เด่นวันนะครับ เด่นวันพุธ 1852 นะครับนำไปใช้ได้เลย ทุกรอบหวยยันดาวโจรนะจ๊ะ 3 ตัวให้ไว้ 3 ชุดเนาะเมื่อวานให้ไว้ 3 ชุด มันมารอบอะไรครับ ใกล้เคียงอยู่นะ มันมารอบพิเศษใช่ไหม รอบพิเศษมันมา 5 6 5 7 6 หรือ 5 6 7 นี่แหละ แอดจำไม่ได้เนาะ แต่แอดให้ไว้เนี่ยใกล้เคียงอยู่นะครับอ้าว ก็ฝากไว้เป็นแนวทางทั้งนอกตารางในตารางสำหรับสี่หน่อยมัดรวมนะครับอ้าวขอให้ปังให้รวยสำหรับสี่หน่อยขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับดูแนวทางแล้วกดไลค์ด้วยนะอย่าเพิ่งเคลียร์หนีกดไลค์ก่อนจ้าพี่น้องขอบคุณครับ